โอ้ย วันนี้เป็นวันฝนตกครับแม่ ฝนตกที่สนามช่างแบงค์เฉอะแฉะไปหมดเลย ลองได้ไม่เยอะครับอ่ามาดูกันครับ NewChev ครับหกเกียร์ครับสีแดงเฟอร์รารี่พี่วินัยครับลงมาจากมินบุรีกรุงเทพน่านะครับบอกว่าติดตามมานานแล้วครับ NewChev ของเดิมมันอืดมากเลยไปลงเครื่องเสียงมาประมาณสองร้อยกว่าโลยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ยิ่งอืดเลยนะครับคันเร่งหน่วงรอรอบไม่ทันใจครับเห็นคลิปแล้วอยากมาจัดให้ครับ stage สามเลยพี่นายบอกเอาเดินหอบด้วยนะช่างแบงค์นะจัดให้ครับสำหรับสีแดงเฟอร์รารี่คันนี้ฮะปลดคลัตช์ปลดความเร็วปลายคันเร่งไวดีแม็กนะครับ ถูกใจไปหลายคันแล้วนะตระกูล NewChev ที่มาหาหากันก็จะรู้กันดีสวัสดีครับพี่วินัย
สวัสดีครับ
แตกต่างจากเดิมเยอะไหม
เยอะมากเลยครับ ตึงมาก
ตึงเลย คนละคันได้ไหม
คนละคันเลยครับ
อ่ะพี่วินัยลองบิดกุญแจไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ นะนะครับสตาร์ทได้เลยเหมือนวีโก้เหมือนดีแม็กเลยพี่วินัยลองเอ่อแตะคันเร่งปุ๊บปุ๊บครับ อ่านะครับมายกคันเร่ง คันเร่งตามตีนเลยนะ
ครับผมตามตามเท้าเลยครับ
อ่า ผมอยากจะดูข้างหลังนี่ครับพี่วินัยบอกว่าทำมานานแล้วจะเป็นปีแล้วครับเต็มสูบครับดูครับเครื่องเสียงครับหนักสองร้อยกว่าโลนะฮะตู้ทรงตู้ซับหนักอึ้งเลยวันนี้ต้องเดินหอบได้ด้วยนะวันนี้ต้องเดินหอบได้ด้วยนะครับสีแดงเฟอร์รารี่ครับแหมลงท่อปลายได้สีสุดมานะครับลงท่อปลายได้สีสุดมามาแล้วมาแล้ว อ๋อ มันปิดเสียงเดินหอบได้มันเปิดเสียงเดินหอบได้วันไหนเมียน้อยนั่งด้วยเปิดเสียงเดินหอบวันไหนเมียหลวงนั่งด้วยปิดเสียงเดินหอบทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็มีโหมดปิดเปิดควันด้วยสำหรับ stage สามคันนี้นะผมก็แนะนำการทำงานไปหมดแล้วเดี๋ยวดูควันกันเบิ้ลตัดกันเป็นไงพี่วินัยเบิ้ล เบิ้ล ตัดดังลั่นลั่นเลยตัดดังลั่นลั่นเลยเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป โอ้โห ถนนลื่นๆนะครับดีนะมีเครื่องเสียงถ่วงน้ำหนักไว้ไม่งั้นจะปลิวไปแล้ว <laughs> ถนนลื่นๆพี่ไหนก็ขับดีครับขอบคุณจากใจครับมาจากมีนบุรีกรุงเทพนะฮะจบสวยๆเลย NewChev หกเกียร์ฮะ Power X ครับเท่านั้นครับทีมงานเอ่อช่างแบงค์ลพบุรีก็ทำได้อาเมืองเลยนะฮะเจ้าเอ็มพานทองชลบุรีจัดให้ได้แบบนี้เลยนะครับขอบคุณจากใจครับลงมาหากันนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับสีแดงเฟอร์รารี่ครับ NewChev หกเกียร์ฮะสไตล์ช่างแบงค์ครับขอบคุณจากใจครับ